คุณน้ามาทำไมไม่ทราบฮะ
จะมาตีหม้อ
ตีหม้อพูดไม่ได้คุณน้ามันหยาบ
งั้นมาเที่ยว
หนักกว่าเดิมอีกคุณน้า
แต่ลุงบอกให้ก่อนนะ
ทำไมคุณลุง
กูไม่เหมือนคนอื่นนะ
ขนาดไหนเชียร์
กูเมาแล้วกูซาดิสนะ
ซาดิสยังไง
ชอบกัดหู
โอ้โห
ชอบเยี่ยวรถนะ
นั่น
ชอบ ใช้จมูก
โอ้โหคุณลุงซาดิสอย่างนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
ทำไม
เพราะอีสี่ตัวนี้ผ่านช้างมาแล้ว เดี๋ยว คนเฮียอะไรว่าเมาซอสศรีราชาเนี่ย สวัสดีครับคุณน้า โอ้ยมือไม้อ่อน
สวัสดีคุณหลาน
แต่เมาแต่ยังพูดจาเพราะ คุณน้ามาทำไมไม่ทราบฮะ
จะมาตีหม้อ
ตีหม้อพูดไม่ได้คุณน้ามันหยาบ
งั้นมาเที่ยว
หนักกว่าเดิมอีกคุณน้า
แต่ลุงบอกให้ก่อนนะ
ทำไมคุณลุง
กูไม่เหมือนคนอื่นนะ
ขนาดไหนเชียร์
กูเมาแล้วกูซาดิสนะ
ซาดิสยังไง
ชอบกัดหู
โอ้โห
ชอบเยี่ยวรถนะ
นั่น
ชอบ ใช้จมูก
โอ้โหคุณลุงซาดิสอย่างนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
ทำไม
เพราะอีสี่ตัวนี้ผ่านช้างมาแล้ว
จริงค่ะ
อุ้ย
ไม่แก้ตัววะ
รับไปเหอะ
ชิบหายอีดอกแทบสร้างเลยกู
ลุงเจอหลายบรรยากาศน่ารักน่ารักทั้งนั้น
สวยจริงๆ
สวยทุกคน
บันเย็นน่ะ
ชอบไหมป๋า
ครับ
แค่นี้ยังไม่พอมันมีฉายาอีนี่
ฉายาว่าไง
ชิวหาพาเพลินชมลิ้นอีแตงกวาหน่อยไหมป๋า
ขอดูหน่อยวะ
แตงกวาโชว์ลิ้นหน่อยลูก
หยุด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 อีดอกจะหลบพ่อเหรอลิ้นกูนะไม่ใช่หนังสงคราม เหี้ย
เฮ้ยอีล้านชาย
ทำไมป๋า
อีดอกนี่ลิ้นดีจริงๆกูออฟ3
ชอบออฟไหมออฟไหม
วัน
เอาไปทำไมเยอะแยะ
ให้นั่งหน้ากระจังรถกูแล้วคอยเลียแมงเม่า
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ